ให้เลื่อนออกมาดูหี
อ๋อ น้องแผ่นดินเอาเพื่อนๆเต่าปลาหมึกไปดูผีในบ้านผีสิง
แล้วก็จะมีปูไปอยู่เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อุ้ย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 
ตายังไงนะลูก
ตาผีเด็กนี้
อ๋อตาผีจะเป็นแบบนั้น
มันจะน่ากลัว
มันจะน่ากลัวมันจะหลอกน้องแผ่นดินยังไง แห่เลยล่ะลูก
เ
เย้
อ
ดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้น้องแผ่นดินคุณแม่นะครับน้องน่านน้ำนะครับ วันนี้ พวกเราก็จะมานั่งเล่นดินน้ำมันกันนะครับเพื่อนๆนะ
ดินน้ำมันมันจะหลายสีเลย
ดินน้ำมันหลายสีเลย
จะมาปั้นดินน้ำมันกัน
สีอะไรลูก
สีละ
สีอะไรวะ
เราจะมาปั้นดินน้ำมันกันนะคะ
สีบลู
อันนั้นสีใช่เหรอลูก
ลูกเราจะมาปั้นดินน้ำมันกัน แผ่นนี้จะปั้นเป็นอะไรลูก
จะปั้นเป็นเป็ด
ปั้นเป็นเป็ดดูซิวันนี้ แม่กับน้องแผ่นดินจะปั้นเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า <laughs> แม่แก่แล้ว
ดินก็แกะ
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็เริ่ม ปั้นดินน้ำมันกันแล้วนะครับเพื่อนๆ
นี่ ต้องเก็บขยะให้เรียบร้อยด้วย
เอาใส่ถุงขยะด้วยครับ
นี่แม่เก็บขยะให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะปลิวนะคะสกปรก น้องแผ่นดินเอาสีนี้เหรอ
เจ้าสีนี้
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็วันนี้
ดูสิ วันนี้เรา
ก็จะมาปั้นดินน้ำมันกันนะครับเพื่อนๆนะมาดูว่าคุณแม่กับน้องแผ่นดินนะครับจะพากันปั้นเป็นรูปอะไรนะครับ
ดูสิแม่กับน้องแผ่นดินจะปั้นเป็นเรื่องเดียวกันไหม
ปั้นด้วยกันนะครับแต่จะปั้นเป็นเรื่องเดียวกันไหมนะครับ
น้องแผ่นดินอยากปั้นเป็นตัวอะไรลูก
จะเป็นตัว ของนะ
หืม
ฝูงเปะ
ฝูง
ฝูงเต่า
ฝูงเต่า
จะปั้นเป็นฝูงเต่าเลย
ฝูงเต่าเลยเหรอลูก
ฝูงมันหลายตัวนะลูก
วันนี้เราจะปั่น
สีนี้เป็นให้เป็นเต่า
สีนี้ให้เป็นเต่า
อ๋อปั้นสีนี้เป็นเต่า
ไหนอย่าเพิ่งแม่จะทำพื้นก่อนมาแผ่นดินจะปั้นอะไรน้องแผ่นดินปั้นรอแม่ น้องแผ่นดินจะทำอะไรแผ่นดินปั้นรอเลย
เอาปั้นน้องเต่าน้องแผ่นดินเป็นยังไงปั้นดูสิลูก
เต่าสีอะไรเอ่ย
เอาน้องแผ่นดิน
เต่าสีเยลโล่
เต่าสี yellow เหรอลูก ตอนนี้คุณแม่กับน้องแผ่นดินนะครับก็แกะเสร็จแล
เสร็จแล้ว้
วแกะเสร็จแล้วน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็จะเริ่มปั้นแล้วนะครับเพื่อนๆน้องแผ่นดินอยากปั้นเป็นอะไรนะครับ
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
จับตั้งเป็น จะปั้นเป็นเต่า
อ๋อน้องแผ่นดินจะปั้นเป็นเต่า
ปั้น เต่าปั้นเองนะแม่ไม่ปั้นให้นะ
ให้คุณแม่ช่วยไหม
แม่ก็จะต้องทำ แม่ยังไม่บอกว่าแม่จะทำอะไร ดูสิมันจะสำเร็จไหม มันจะเละก่อนนะก่อนที่มันจะเป็นตัวอื่นเนาะแผ่นดินอย่าให้มันโดนเสื้อนะลูก อ่ะบีบไปลูกมือจะได้แข็งแรง
บีบให้มันอ่อนเลยบีบให้มันอ่อนๆกันเลย ใช่ได้ไหมคุณแม่กับน้องแผ่นดินก็กำลังเริ่มทำแล้วนะครับทำฐานมันก่อนนะครับ
ครับลูก ดูสิแม่จะทำอะไรเอ่ยน้องแผ่นดินรู้ไหมแม่จะทำอะไรครับ
ดินที่จะทำเป็นปากลอย
ทำอะไรนะ <laughs> ตัวอะไรอะมันเป็นแบบนี้คะ
ตัวอะไรเป็นกลมๆเลยลูก ฮึ
ดูซิฝีมือแม่จะสวยไหม
สีดินจะสวยไหม จะสวย
จะสวยไหมลูก
เอาสีฟ้าด้วย หลายสี
<laughs> เพื่อนๆลองเดาสิครับว่าคุณแม่จะปั้นเป็นรูปอะไรเอ่ยน้องแผ่นดินจะปั้นเป็นรูปอะไรครับ
มันเป็นรูปเต่าสีไว้
เต่าสีไว้
น้องแผ่นดินจะปั้นเต่าสีไว้
เนี่ยเสียงผู้ช่วยแด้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 
มีผู้ช่วยน้องแผ่นดินด้วยนะครับเพื่อนน้องนั่นนาน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็กำลังเริ่มปั้นแล้วนะครับ น้องแผ่นดินก็ปั้นเป็นกลมๆให้คุณแม่แล้ว น้องแผ่นดินจะทำเต่าสีไว้
นี่นะเต่าสีไว้
ดูซิน้องแผ่นดินจะได้กี่ตัววันนี้ ว้าย มันเป็นยังไงลูก
เหรอ
หอม
ใช่เหรอลูกหอมเหรอลู่ก
นี น้องแผ่นดินรู้ไหมว่าแม่จะทำเป็นตัวอะไร
จำ
มันทำไมเป็นหลายสีจังเลย กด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 น้องแผ่นดินกดช่วยแม่หน่อยเลย
น้องแผ่นดินตีช่วยคุณแม่นะครับ
และ การจะทำเป็นเต่า
เดี๋ยวก่อนแม่ขอใช้สีเอาอย่าเพิ่งเอาสีนี้มาใส่ลูก
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็ช่วยกันทำนะครับ
แผ่นดินปั้นเป็นตัวอะไรแผ่นดินปั้นวางไว้ตรงนี้เร็ว
ปั้นเป็นตัวลอยกลม
ปั้นเป็นตัวลอยกลมดูซิแผ่นดินดูซิแม่จะปั้นเป็นตัวอะไรอย่าเพิ่งเอามาใส่นะ อย่าเพิ่งเอามาใส่นะลูก
น้องแผ่นดินรอดูว่าคุณแม่จะปั้นเป็นรูปอะไร
พิสูจน์กลิ่นแล้วลูกมันหอมไหม หอม
น้องแผ่นดินเอาไปใส่ของคุณแม่อีกแล้ว
ว้ายแผ่นดิน แผ่นดินเอามาใส่แล้วนะคะ แผ่นดินเอามาใส่แล้ว นี่ แผ่นดินรู้ไหมแม่จะทำอะไรเนี่ย
นี่มันเป็นช็อกโกแลต
น้องแผ่นดินก็ช่วยคุณแม่ถูกให้แบนๆนะครับเพื่อนๆ
เอาวันแค่นี้พอแล้วเนาะเดี๋ยวมันใหญ่ไปแล้วมันจะปั้นไม่เสร็จวันนี้
จะปั้นไม่เสร็จแล้วคุณแม่ทำอะไรคุณแม่ไม่บอกใครเลย
น้องแผ่นดินไม่ปั้นช่วยแม่เลยน้องแผ่นดินมีแต่เอาอะไรไม่รู้มาใส่ของแม่
หนูอยากเอาเต่า
เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นๆลูกแม่ทำนี้ก่อน
น้องแผ่นดินก็จะทำเต่าอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆมีเด็กนักเล่นอยู่ตรงนี้รอนะครับน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็
แผ่นดินแม่
เริ่มปั้น
แผ่นดินทำแบบแม่เร็วแผ่นดินเอาสีเดียวกับแม่ขึ้นมาเร็วแม่จะสอนปั้นเต่าเร็วแม่เอาให้
ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้ว น้องแผ่นดินทำเต่ากับเพื่อนแม่เป็นเพื่อนแม่แล้ว
นี่ นี่
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็เริ่มทำกลมๆแล้วน้องแผ่นดินทำเหมือนคุณแม่เลยมันจะได้กลมๆเลย
เอา ทำได้ไหมทำแบบนี้เร็วๆ
ทำเหมือนคุณแม่เลย
ทำแบบนี้ก่อน
ทำแบบนั้นแหละ
สุดยอด
น้องแผ่นดินก็เอากิ้งกิ้งกิ้งเลยมันจะได้กลมๆเลย
ให้แม่ช่วยไหม โอ้ไม่ให้แม่ช่วยอีกก็รอดูซิน้องจะทำได้ไหม นี่
น้องน่านน้ำก็จะเข้าไปช่วยทำนะครับคุณแม่ก็โชว์แล้ว
นี่มันคืออะไร
ก้อนหิน
ก้อนหินดูเนี่ยพ่อบอกว่าเป็นก้อนหิน คุณพ่อบอกว่าเป็นก้อนหิน
ลูกบาก้อนหิน
น้องแผ่นดินทำก้อนหิน
ไหนของแผ่นดินน่ะเอ้าแผ่นดินทำแบบแม่ชีทำให้เป็นแบบแม่เร็วแผ่นดินไม่ให้แม่ช่วยนะ แต่แม่ทำให้เอาไหม
ไม่
ให้แม่ช่วยแล้วใช่ไหมต้องการความช่วยเหลือแล้วล่ะ เอาอันเล็กๆน้องแผ่นดินจะทำอันเล็กๆรอมันเป็นอะไรแม่ไม่รู้ครับแผ่นดินต้องทำให้แม่ดูก่อน
มันเป็นก้อนหิน
มันเป็นก้อนหินน้องแผ่นดิน
ตั้งแต่น้องแผ่นดินรู้จักก้อนหินน้องแผ่นดินก็ไม่ปั้นอย่างอื่นเลยนะครับปั้นแต่ก้อนหิน
ดูซิแผ่นดินดูของแม่นะมันจะเป็นตัวอะไร
ก้อนหิน
เป็นก้อนหินเลยลูก
ก้อนหิน
ใช่หรือเปล่าลูกมันเหมือนตัวเต่าจังเลย ใช่เต่าไหมครับ
ไม่ใช่
รอดูซิมันจะเป็นเต่าไหมแม่จะทำ
แม่ต้อง
แบนๆใช่ทีเนี้ย
ทำแบบนี้ก่อนให้มันเรียบ
หมุน เบ้เบ้
เต่าแน่เลย
พ่อก็ยังไม่รู้ว่าแม่จะปั้นเป็นตัวอะไร
เบ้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 
มันใหญ่เกินไปแม่ต้องทำให้แบนกว่านี้
เบ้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 
แผ่นดินครับโอ้ยมีสีเขียวมาติดด้วย
เต่า
นี่
เต่านี่
เอาไว้ตรงนี้
ตา
มันคืออะไร
เต่านี่นี่ค่ะ
เต่ามันมีสี่ขา
จะใช่เต่าไหม
จะใช่ค่ะ
ใช่เต่าไหมเรามาดูกัน
มันคือตัวอะไรลูก
ตัวเต่า
นี่ไหนเต่าแผ่นดินน่ะเนี่ยแผ่นดินได้กระดองแล้ว ทำหัวแล้ว ดูนะแผ่นดินจะทำได้หรือเปล่า
กระดอง
พิสูจน์กลิ่นอย่างเดียวเลยน้องแผ่นดิน
น้องแผ่นดินกับก็ดมอย่างเดียวเลยลูก
ดินมันเป็นกระดองกัน
เอากระดองอันเดียวลูกเดี๋ยวกระดองมาซ้อนกันสิ
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับคุณแม่น่าจะทำเต่านะครับ
น้องแผ่นดินไม่ช่วยแม่ปั้นเลยน้องแผ่นดินจะไม่ช่วยแม่พังอย่างเดียวเลยแล้ว
น้องแผ่นดินก็เริ่มทำเต่าเองแล้วนะครับเพื่อนๆคุณแม่ก็สอนนะครับ
ให้น้องทำเอง
ให้น้องทำเอง
ไม่งั้น
ไม่งั้นก็จะเป็นกิจกรรมคุณแม่นะครับไม่ใช่กิจกรรมน้องแผ่นดิน
พาน้องมาฝึกปั้นแผ่นดินจะกลายเป็นคุณแม่ฝึกปั้น นี่แม่ต้องมีขาอีก แม่ได้สองขาแล้วไม่ต้องทำขาเพิ่ม
กระดอง
เอากระดองแล้วแผ่นดินให้เพื่อนๆดูสิ
กระดองน้องแผ่นดินสวยจังเลย
น้องแผ่นดินก็ได้แต่กระดองทำขาเป็นไหมลูก ทำขาเป็นไหม
ทำขาเป็น
ต้องให้แม่ช่วยไหม
ได้
เอามาให้ช่วยอีกแล้ว
เอ้ย
นี
ทำเป็นด้วยลูกน้องแผ่นดินทำเป็นไหม
่ มีหาง มีหางด้วยเต่าต้องมีหาง เต่าแม่เสร็จยัง
แต่ว่าเสร็จ
เอาเต่าแม่เสร็จยัง
เต่าแม่เสร็จเลย
ดินต้องใส่กระดอง
ไม่ได้
แม่ต้องใส่ตาก่อน
ต้องมีตาก่อน
เจ้า
ทำตาเต่ากัน
ตึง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 
ตึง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 อย่าไปซ้อนก็ลูกเดี๋ยวมันพัง นี่ได้เต่าแล้ว
เต่าแม่ตาโตมากเลย
เต่าตาโตต่อเต่าตาโต
ลูกกระดอง
เป็นลูกกระดอง
ลูกกระดองลูกกระดองเหมือนจะหาเลย
ดมอีกแล้วเหรอลูก
เลยอีกแล้ว
อ้าว
กระดองพังแล้ว นี่ เต่าแม่จะเสร็จแล้วนะ
ไม่เป็นไร
แม่ทำอะไรล่ะลูก
เอาตาแม่หายไปข้างหนึ่งมีเด็กขโมยตาเต่าแม่ไปแล้ว
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็
อุ้ยหางหลุดนี
ช่ว่ยกันทำเต่า
เต่าของแม่
นี่ กระดอย
เต่าของแม่เสร็จแล
เต่าของคุณแม่เสร็จแล้วนะคร
้วเดี๋ยวให้เต่าแม่อยู่ตรงันี้ก่อน
บ
เต่าแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เต่าแม่
เต่าแม่อย่าหลุดเต่าหลุดแล้วเต่าของน้องแผ่นดินแม่ก็ต้องทำช่วยนะที่แรกบอกไม่ต้องช่วย
น้องแผ่นดินช่วยคุณแม่ทำเต่าเลยทีนี้นะ
นี่เต่าน้องแผ่นดินมีขาแล้ว
มันมีสีฟ้าดิน
อย่าทำเต่าแม่พังนะ
ดินเอาไว้อยู่ในน้ำ
ให้เต่าอยู่ในน้ำ
อ๋อตรงนั้นเป็นน้ำเหรอลูกอ้าวเต่าขาหลุด
น่าน
<laughs>
เต่าแม่ขาหลุดเลย
นี่เต่าคุณแม่
ไม่ใช่นี่เต่าน้องแผ่นดิน
ฝีมือคุณแม่ทั้งสองตัวเลยน้องแผ่นดินไม่ช่วยคุณแม่เลย
น้องแผ่นดินช่วยทำกระดองเต่า
ช่วยทำกระดองเต่าเองี
น่เอาเต่าสองตัวไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่จะทำบ้านให้มันก่อน ทำไหม
ทำบ้านเต่ากันเร็ว
นี่ทำก้อนหินช่วยแม่
น้องแผ่นดินช่วยคุณแม่ทำเร็ว
พอจะรู้หรือยังว่าแม่จะปั้นเป็นอะไร
แม่จะปั้นเป็นทะเล
ถูกต้องมีก้อนหินสองก้อนอยู่ตรงนี้
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็จะทำ ทะเลนะครับคุณแม่บอกว่าจะทำทะเลมีเต่าสองตัวแล้ว
ก่อนครับอันนี้มีสาหร่ายด้วย
มัน มีขยะ
ไหนขยะลูกขยะเนี่ย
อยู่หน้าทะเล
ได้ไหมขยะอยู่ในทะเลได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเราเห็นเราต้องทำยังไงครับ
เราต้องไปทิ้งขยะ
นะเราต้องไปทิ้งขยะเห็นไหมแม่มีสาหร่ายแล้วสาหร่ายสีส้มด้วย
คุณแม่ก็ทำสวยมากเลย
ไหนของน้องแผ่นดินน่ะ
น้องแผ่นดินช่วยคุณแม่ก่อนเร็ว
ไหนของน้องแผ่นดินน่ะ
น้องแผ่นดินก็ชี้เอาเต่า
<laughs> ยึดไปเรียบร้อยแล้วแม่คุณแม่เป็นคนทำไม่ใช่เหรอ
น้องแผ่นดินก็ไปชี้เอาเต่าคุณแม่แล้วเรียบร้อย
แม่เป็นคนทำไม่ใช่เหรอลูก นี่เอาเต่ามาอยู่บ้าน เดี๋ยวเอาเต่าไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ แม่จะทำอะไรอีกดีแผ่นดินในทะเลมีอะไรอีกครับ
ทะเลมีเต่า
มีเต่าแล้วมีอะไรอีก
และมี มีเป็น
แล้วมีปลาหมึก
งั้นน้องแผ่นดินจะทำปลาหมึก
เดี๋ยวน้องแผ่นดินจะทำหรือแม่จะทำ
ให้ใครทำลูก
ดินมันเป็น
แผ่นดิน
คุณแม่ก็ทำปะการังนะครับ คุณแม่ทำอะไรอีก
น้องแผ่นดินบอกว่าในทะเลมีปลาหมึกแม่ก็จะทำปลาหมึก
น้องแผ่นดินคุณแม่ทำปลาหมึกให้น้องแผ่นดิน
นี่
ปลาหมึกอะไรครับ
ปลาหมึกยักษ์
ไม่
โอ้มีเสียงเด็กอยากเล่นด้วย
น้องน่านน้ำอยากเล่นด้วย
น้องแผ่นน้ำไม่ได้นะน้องน้ำยังเล่นไม่เป็น
น้องน่านน้ำยังเล่นไม่เป็นนะครับ
เดี๋ยวน้องน้ำหยิบใส่ปาก
ระวังนะ น้องน่านน้ำจะหยิบใส่ปากนะครับเพื่อนๆก็ยังเล่นพี่กับพี่แผ่นดินไม่ได้
โตก่อนรอโตก่อน
รอโตก่อนน้องแผ่นน้ำถึงจะเล่นได้นะครับ
นี่ปลาหมึกของแม
ดินต้องเอา
่
ดินต้องเอา
ปลาหมึกไม่เสร็จแล้
ดิน
ปลาหมึก
ว
ต้องเอาหลังคาบ้าน
คุณแม่
เอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
ปลาหมึ กคุณแม่กับหลังคาบ้านน้องแผ่นดินนะครับ
ดินเอาหลังคา
จอมปลวก
จอมปลวกใช่เปล่า
อ่ะแผ่นดินครับอุ้ยมด
กินตุ๊กตา
ให้พ่อเดาสิอันนี้แม่จะปั้นอะไร
แม่จะทำปู
ดินจะหาปู
หรือเปล่ามันเป็นขนมปังที่มันอยู่ในเซเว่นหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณแม่จะทำกุ้ง
ไม่แม่ทำกุ้ง
ดินทำเป็นหอย
ดินทำเป็นหอยเอาทำซิทำหอยซิ
ทำหอยยังไงลูก
ทำตาให้กุ้งก่อน
ในทะเลมีอะไรบ้างครับแผ่นดิน
เนี่ยมีเต่ามีปลาหมึกมีกุ้งแล้วมีอะไรอีกในทะเลน่ะ
ใน ทะเลมีหอย
มีหอยด้วยหอยแบบนี้เป็นแบบนั้นเหรอลูก
แผ่นดินเป็นแบบนั้นครับ
นี่กุ้งแม่ก็เสร็จแล้ว
กุ้งคุณแม่ก็เสร็จเลย
เป็นบ้านปลาหมึก
มีอะไรอีก
เอาเป็นบ้านปลาหมึกละลูก
บ้าน
โอ้กุ้งนอนแล้วนอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะอยู่กับเพื่อนๆก่อนนะกุ้งน้อยจ๋า นี่แม่จะทำอะไรแม่ยังไม่เสร็จ
ดินเอากุ้ง
แผ่นดินระวังมันหลุดนะลูกเอาวางไว้ก่อนลูกเดี๋ยวมันหลุดไว้ตรงนี้ก่อน
บ้านสองอัน บ้านสองอัน
ทีนี้แผ่นดินเดาซิแม่จะทำเป็นอะไร
หนูทำอะไร
นี่แม่ปั้นเป็นอะไร พ่อตอบเร็ว แม่ทำเป็นอะไร
แม่ทำเป็นโบราณ
แม่ทำเป็นโบราณลูกบอกนะ แม่ทำเป็นปู
ถูกต้อง มีปูสีชมพู
บีมีหอย
มันเป็นป่าหินแหละลูก
มันเป็นหอย
เป็นหอย คุณแม่ก็เริ่มทำเป็นตัวปูนะครับปูสีชมพูของคุณแม่นะครับ
ปูมีตาไหมลูก
ปูมีตาตาเป็นไงตาปูนะ
เด้ดินอะไร
นินทำแบนๆนะปลาดาว
ทำปลาดาวซิแผ่นดินทำปลาดาวเร็ว
ใช่ไหมใช่ปลาดาวไหม
ดินใส่ดินจะทำหาง ดินจะปั้นเป็น
แผ่นดินจะปั้นเป็นหางอะไรครับ
หางปลากระเบน
อ๋อน้องแผ่นดินจะ
กระเบน
ทำปลากระเบนนะครับเพื่อนๆมันมีหางยาวๆเหรอลูก
ว้ายปูแม่
ปูแม่หลุดมือ
อุ้ย เอาปลาเอาเต่ามาค่ะ
เฮ้ปูมีกี่ขาฮะ <laughs> ดินปูมีกี่ขาลูก
แผ่นดินปูมีกี่ขา
ดิน
มี6หรือมี8ล่ะ
ให้เอื้อนเอื้อนรูหี
8หรือเปล่าแม่
ให้คุณให้เอื้อนเอื้อน
เอา3 ขา6ขาก็ได้
ให้เอื้อนให้เอื้อนเอื้อนออกมาดูห
เฮ้
ี
ย
อ๋อน้องแผ่นดินเอาเพื่อนๆเต่าปลาหมึกไปดูผีในบ้านผีสิง
แล้วก็จะมีปูไปอยู่เพิ่มเป็นตัวหนึ่ง
อุ้ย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  ดินน้ำมันมาติดขา
ได้หรือยังแผ่นดิน
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะเอาทีนี้อันนี้ทีนี้เอาสัตว์ต่างๆมาอยู่ในทะเลสิ ห้ามเอาออกมาแล้วนะทีนี้แม่จะมันเข้าที่แล้วนะครับได้ยินไหมครับ อ้าวอันนี้ไม่ใช่แล้วเอาเต่าไว้ตรงไหน
เอาเต่าไว้ตรงทะเล
ทะเลตรงไหนตรงนี้เนาะเต่าสองตัวอยู่ตรงนี้เต่าสองตัวเป็นเพื่อนกันอยู่ตรงนี้
อ้าวขาปูแม่หลุด
ปูแม่หลุดแล้ว เอาปูไว้ตรงไหนลูก ชี้ซิบอกแม่ซิเอาปูไว้ตรงไหนดี
เอาปูไว้ตรงนี้ครับ
เอาปูไว้ตรงโขดหินดีไหมดีไหมครับ
ดีครับ
เอาปลาหมึกไว้ตรงไหน
เอาปลาหมึกไว้ตรงนี้
ปลาหมึกไว้ตรงโอ้ยทำแม่ว่าต้องทำหินให้มันอีกดีไหมทำบ้านให้มันอีกดีไหมลูก ทำบ้านไอเดียพึ่งทำบ้านก่อนเอาหินมาก่อนทำหินก่อนทำแบบนี้ก่อนลูกเร็ว
ทำบ้านผีสิง
ทำบ้านผีสิงให้มันอีกเร็ว ให้มันไปหลบอยู่หลังก้อนหิน
น้องแผ่นดินกับ คุณแม่ก็ช่วยกันทำโขดหินเพิ่มนะคะเพราะว่า
น้องกุ้งกับน้
เต่าเยอะกุ้งเยอะนะครับไม่มีที่อยู่
องๆไม่มีบ้านเดี๋ยว
มีบ้านผีสิง
น้องแผ่นดินก็ทำบ้านผีสิงอีกแล้ว
บ้านผีสิงไว้ข้างหลังเลย
เอาไว้ตรงไหนบ้านผีสิงนะ
ปั้นผีเร็ว ปั้นผีไหมแม่ปั้นผีให้เอาไหม
เออค่ะ
แม่จะทำผีให้น้องแผ่นดิน ดูสิผีจะเป็นตัวยังไง
ผี จะเป็นตัวตาแรงลง
ตายังไงนะลูก
ตาผีเด็กนี้
อ๋อตาผีจะเป็นแบบนั้น กลัวไหมครับ
อยากกล้าเข้าไป หนูไม่กล้าเข้าไป
ครับน้องแผ่นดินไม่กล้าเข้าไปเพราะกลัวผี มันจะทำยังไงถ้าน้องแผ่นดินเข้าไป
มันจะน่ากลัว
มันจะน่ากลัวมันจะหลอกน้องแผ่นดินยังไง แห่เลยล่ะลูก
นี่ดินเดี๋ยวนี่เอาปืนมา
แผ่นดินจะเอาปืนมาทำไมครับ
เดี๋ยวนี้เอาปืนมายิง แบบ
เย้
เฮ้
<laughs>
ไปดินกว่า เด็กๆกลัว แผ่นดินเลิกร้อง ให้เพื่อนๆดูสิ ไม่ร้องแล้วลูก
แล้วหนูก็
กลัวทำไมลูก มันเป็นผีปลอมๆลูกน่ารักมาก
มันเป็นดินน้ำมันครับลูก
แม่ซ่อนก่อนนะมัน น่ากลัวไหมอ่ะผีแม่น่ารักมากเลยนะแผ่นดินกลัวร้องไห้เลยเอาไปเก็บเอาไปเก็บไปเก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วไม่ลองแล้ว
เงียบเงียบ
ฮึบ
เงียบไม่ทำละ
ไม่ทำแล้ว
อ่ะเช็ดน้ำตาก่อน
มีเด็กเสียน้ำตานะครับเพื่อนๆ
1 2 3พูดใหม่ที่มีเด็กกลัวนะ โอ้โหมีเด็กกลัวจริงจังมาก
มีเด็กกลัวผี
แม่เก็บแล้วเก็บแล้ว
แม่ทิ้งแล้วแม่ทิ้งแล้ว
ทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วทำบ้านให้เต่ากับ
น้องแผ่นดินก็กลัวผีนะครับแม่อุตส่าห์ทำให้
แม่แผ่นดินทำบ้านผีสิงแม่ก็จะทำผีให้อยู่นะ
ไม่ทำผี
ไม่ทำผีแม่เก็บแล้วทำปะการังดีกว่า เร็วๆทำปะการังช่วยแม่เร็วๆ
ได้
นี่จะเสร็จแล้ว
ตอนนี้ผลงานน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนกัน
เอ้ย มันเป็นงู
น้องแผ่นดินทำงูทำปะการังช่วยคุณแม่เราให้เอาให้แม่เลย
นี่มันเป็นงู เป็นงู
เป็นงูแหละลูก
ปลาไหลเป็นปลาไหลแผ่นดินเอาไว้ตรงนี้เร็วเป็นปลาไหลเอาไว้ตรงไหนดี
อะไรเอาไว้จิ้งจก
ปลาไหลเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ ไอ้
เอาไว้กับกุ้งนี่
เนี่ยมันเดินได้ด้วย
ขามันเลื้อยได้ลูกมันไม่ใช่เดินได้
เอาเอาไว้อยู่ข้างนอก
เอาเลี้ยงไว้ข้างนอกน้องแผ่นดินบอกเลี้ยงมันก่อน
เอาปลาไหลไว้ในทะเลลูกมา
เอามาไว้เลย
เอามาไว้กับเพื่อนเร็วเอาไว้กับเพื่อนเพื่อนมันจะได้มีเพื่อน น้องปลาไหล
มีน้ำปลาไหลน้ำปลาดี
น้องแผ่นดินได้หนึ่งตัวเป็นปลาไหลทำตาให้มันก่อนลูก
ดินจะทำอะไร
แผ่นดินจะทำอะไรลูก
จะไปตักสิน โอ้ยปลาไหล
เอาปลาไหล
ไปไหล
ปลาไหล
ปลาไหลปลาไหลน้องแผ่นดิน
มีตาเอาไว้ตรงนี้ก่อนไว้กับกุ้งเนาะ
เสร็จหรือยังคุณแม่
เสร็จแล
เส้ร็จแล้วน้องแผ่นดินมาโชว์กับคุณ
วสวยง
เสร็จแล
แม่เลย
าม
้ว
อ่ะเดินไปเพื่อนๆดูใกล้ๆซิลุกก่อนทันนี้ลุกก่อนอ่ะ เดินไปเพื่อนดู
น้องแผ่นดินถือมา
ถือไปลูก
น้องแผ่นดินก็มาโชว์ผลงานนะครับเพื่อนๆเป็นท้องทะเลของน้องแผ่นดิน
ท้องทะเลของน้องแผ่นดิน
นี่มันยังไม่เสร็จ
แผ่นดินจะทำอะไรอีกลูกมันยังไม่เสร็จเลยลูก
แผ่นดินจะใส่อะไรครับ ตอนนี้ผลงานของน้องแผ่นดินกับคุณแม่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีสัตว์หลายชนิดเลย
ดินต้องเอาข้อ นี่สิ
อ๋อเสร็จแล
แผ่นดินเพิ่มมานี่เสร็จหรือยังเห็นนะเสร็จแล้วไปให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง
้ ว เสร็จแล้วนะครับน้องแผ่นดินทำเสร็จแล้้ว
แล ว มีอะไรบ้างมาบอกเพื่อนๆก่อนนี่มีอะไรบ้าง บอกเพื่อนๆก่อนมีอะไรบ้าง
นี่มีเต่าสองตัว
มีอะไรอีกครับ
มีเต่าสองตัวมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีกลอง
อ๋อมีกระดอง
มีอะไรลูกเนี่ย
มีกุ้ง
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 มีปลาหมี
มีปลาหมึก
มีปลาหมึก
มีหอยมีหอย
หอย
มีหอย
มีป
มี
ู
มีปู
ปู
มีปลา
แล้วก็มี
งูเหลือย
อะไร งูมีอะไรแหละลูก
งู
ง
งูเป็นงูทะเลนะครับน้องแผ่นดินทำ
ูทะเลอยู่ในท้องทะเลสวยมากเลยนะ
เอ้ย
เสร็จแล
เสร็จ้แล้วน้องแผ่นดินทำเสร็จแล
วท้องทะเลของน้องแผ่นดิ้น
ว ตอนนี้นะครับผลงานน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตกนะลูกแต่มันตกนะ
อันนี้ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของน้องแผ่นดินนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คุณแม่เป็นคนทำนะครับ
แล้วก็มีไข่ด้วย
ตอนนี้น้องยัง ทำไม่เก่งนะครับเดี๋ยว ต้องฝึกกันอีกเยอะเลยน้องแผ่นดินนะครับ สำหรับวันนี้น้องแผ่นดินก็ ขอจบภารกิจเล่นดินน้ำมันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องแผ่นดินจะมีผลงานใหม่ๆให้เพื่อนๆมาติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับน้องแผ่นดินบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณครับสวย
ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับช่วยๆก่อนเร็ว
ๆมาขอบคุณครับสวยๆขอบคุณครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วคร
ไปักลับบ้านเลย
บ
ค่ะถือกลับบ้านเลยถือกลับบ้านเ
น้องแผ่นดินกลับบ้านแล้ว
จริงจริงหนูใส่
ลย